ที่นี่นะคะโนอืมอืม
วันนี้นะครับเราจะพามาปักสมอกันที่ NA-WANA Camping นะครับสระบุรีเดี๋ยวติดตามชมกันเป็นยังไงนะครับมีอะไรตื่นเต้นบ้างแล้วก็ ผมจะพาไปชมแล้วก็พาไปดูสถานที่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่ควรระวังสำหรับที่นี่เนาะเดี๋ยว ตามไปดูกันในวิดีโอฉบับเต็มได้เลยครับ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันกันที่ที่ไหนนะ
NA-WANA
NA-WANA
แคมปิ้ง
แคมปิ้งนะครับก็ด้านหน้านะครับ จะติดเป็นธารน้ำนะแล้วก็กั้นให้มันเป็นน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกสถานที่กางเต็นท์กันครับซึ่ง
มี Wi-Fi ด้วย
เออ
แต่ว่าไม่มีสัญญาณนะ
ซึ่งมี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 สัญสัญญาณใช่
มีไหม
ก็มีสัญญาณ Wi-Fi ให้นะครับ แล้วก็บริเวณมีห้องน้ำนะครับ
อ๋อนี่มีอยู่แต่ไม่เยอะ
แล้วก็ที่ล้างล้างถ้วยอยู่ด้านหลังห้องน้ำเดี๋ยวเราจะเลือกสถานที่กางเต็นท์กันก่อนครับก็คือ
อืม
ตอนนี้เรามาเป็นหน้าฝนเนาะจะ ก็จะหลีกเลี่ยง
เราเดินดูแล้วตรงนี้เหมาะสุด นะ
จะหลีกเลี่ยงบริเวณใต้ร่มไม้นะครับเพราะกิ่งไม้มีโอกาสร่วงได้นะครับก็ จะเลือกบริเวณลานโล่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกางทาร์ป ตอนนี้ฝนกำลังตกเนาะจะเลือกบริเวณลานโล่งตรงนี้
อืม
เพราะว่า กันน้ำหยดใส่เต็นท์ด้วยกันกิ่งไม้ร่วงด้วยเนาะ
อืม อืม
อืมแล้วก็ ลานของ
ตรงนั้นเป็นหญ้ามันก็จะชื้น
ที่นี่ก็จะ ยาวไปจนถึงนู่นครับส่วนตรงพื้นหญ้าก็ก็สวยครับแต่ว่ามันอยู่โคนร่มไม้เนาะ เดี๋ยว เราจะหลีกเลี่ยงสำหรับทริปนี้นะครับโคนร่มไม้ ซึ่งกิ่งมีโอกาสขาได้ถ้าลมแรงเนาะ มีความเสี่ยง
นู่นเอานู่น
เดี๋ยว
นู่นนู่น
เราน่าจะเลือกบริเวณลานโล่งตรงนี้นะครับ ด้านหน้าติดริมน้ำ โอเคนะครับก็เดี๋ยว เตรียมเอาของลงนะครับเดี๋ยวเราเลือกสถานที่ได้แล้วเนาะเดี๋ยวพาเดินชมบริเวณลานกลางเต็นท์ โดยรวมอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับก็เราก็ได้กางทาร์ปไว้บริเวณนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูสถานที่กางเต็นท์โดยรอบนะครับของ เอ่อ NA-WANA นะครับแคมปิ้งเนาะก็ อันนี้เป็นวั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 นอะไรนะวันอังคาร
วันธรรมดา
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
วันจันทร์วันอังคารเป็นวันอังคารนะครับก็
มันนี่วันอังคาร
เออ ลานก็ยังไม่เงียบเหงานะครับก็ยังมีเพื่อนสมาชิกมา กางอยู่เป็นเพื่อนกันจำนวนเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นลานที่อยู่ใต้ต้นใต้ต้นไม้นะครับก็
อืม เป็นเพราะ เป็นเพราะว่าช่วงนี้มันมีน้ำแล้ว
อืม อ๋อช่วงนี้เออใช่ช่วงนี้มีน้ำละ
อืมมันมีน้ำ
ช่วงนี้มีน้ำแล้วเนาะก็ เพื่อนก็เลยมากางกันเยอะ อันนี้บริเวณลานนี้ครับที่อยู่ใต้ต้นไม้นี่กางได้หมดเลยนะครับก็จะมีปลั๊กไฟเป็นจุดๆให้เนาะ อืม ก็วิวมุมนี้ก็จะเป็น ด้านด้านหน้าเป็นธารน้ำใต้ร่มไม้แล้วก็ ไปจนถึงสวนส้มโอนู่นนะครับที่ มีถุงห่อลูกอยู่ โอ้ดุด้วย
ดูดู
<laughs> ดุ ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ลำธารเนาะแล้วก็เขาเอาหินมาเรียงเพื่อให้เป็นน้ำตกเนาะครับก็จะมีหลายชั้นเลย สิ้นสุดของลานกลางเต็นท์ที่นี่ก็จะอยู่ตรงสวนส้มโอนะครับนู่นแหละไปจนถึงอ่าเต็นท์สีแดงครับเต็นท์เต็นท์สีแดงนั่นเป็นของอีก ของอีกสวนหนึ่งละ
เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นอีกฝั่งหนึ่งใช่ใช่ เนาะ บริเวณนี้ก็สวยครับแต่อยู่ไกลห้องน้ำใช่ไหมอยู่ไกลห้องน้ำเนาะ
อยู่ไกลห้องน้ำ
อืม
มีปลั๊กไฟแต่ว่ามันอยู่ไกลห้องน้ำ
โอ้โหตรงนี้ น้ำ เห็นไหมครับน้ำใสมากนะครับก็ลึกด้วยแล้วก็ใสใช่
ลึก
เหมาะกับการลงไปเล่นน้ำลงไปแช่เลย สวยงามมากครับบริเวณนี้ เนาะ
อืม
อืมดูสิ สวยมากแต่ว่าตรงด้านล่างติดลำธารตรงนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับการกางนะเพราะว่าหินเม็ดใหญ่ ครับก็อาจจะเดินในเต็นท์หรือที่นอนอาจจะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวหน่อยครับก็ลำบากแต่ว่าเหมาะกับการมานั่งเล่นพักผ่อนนะครับสำหรับบริเวณนี้เนาะอยู่ใกล้มาเล่นน้ำ อืม ครับน้ำลึกมาก สวยมาก เป็นไงลองเล่นน้ำที่น้ำเย็นไหม
อืมน้ำเย็นน่าเล่นมากเลยอ่ะ
เย็นไหม อืม น้ำใสน่าเล่นคนสำหรับวันธรรมดานะครับที่ไม่ใช่วันหยุดก็ เพื่อนสมาชิกกำลังดีครับไม่ถือว่าเยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังไม่ไม่เหงาแล้วก็ไม่แออัดจนเกินไปนะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นบริเวณด้านล่างนะครับที่เป็นลานหินเนาะก็
กักน้ำไว้
ถ้ากางเต็นท์ก็จะลำบากสักนิดนึงครับ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณ ห้องน้ำนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำชายนะครับ พาไปดูห้องน้ำกันครับ ก็คือบริเวณห้องน้ำหญิงครับก็จะมี
นั่นห้องน้ำหญิง
จุดถอดรองเท้านะครับเนาะ
<laughs>
ก็โอเค อันนี้ก็เป็นบริเวณห้องน้ำชายนะครับ ก็จะถัดจากห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงก็จะมีจุดให้เปลี่ยนรองเท้านะครับ ส่วน โซนหลังห้องน้ำนะครับ ที่เป็นห้องน้ำชายด้วยห้องน้ำหญิงด้วย ตรงนี้จะเป็นอ่างล้างมือนะครับ อ่างล้างจานล้างมือนะครับทำกับข้าวเนาะ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มีโถฉี่นะครับสำหรับห้องน้ำชายเนาะ มาดูกัน ก็จะมีจุดให้เปลี่ยนรองเท้านะครับ หรือถอดรองเท้าเนาะ อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีห้องอาบน้ำนะครับ แยกนะครับ แยกห้องน้ำห้องอาบน้ำ ต่างหากนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ห้องอาบน้ำอยู่ฝั่งหนึ่งห้องน้ำอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แยกกันชัดเจนนะครับ เป็นห้องอาบน้ำก็ถ้าเกิดว่าวันธรรมดานะครับ ถือว่าห้องอาบน้ำเพียงพอนะครับ อันนี้ห้องอาบน้ำจะมีห้องเครื่องทำน้ำอุ่น ทุกห้องนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำเป็นแบบชักโครกนะครับ มี เรียบร้อยนะครับ สะอาดนะครับ ก็ห้องน้ำมีทั้งหมด หกห้องนะครับหก หกห้องนะครับ ห้องน้ำชายก็ห้องอาบน้ำก็หกห้องเหมือนกันครับ สะอาดครับสำหรับห้องน้ำก็ให้ เรื่องความเรียบร้อยไม่คิดถึงเรื่อง เรื่องอื่นๆก็น่าจะ สิบนะครับสิบเต็มสิบนะครับ หรือไม่ก็เก้าเต็มสิบประมาณนี้ อาจจะมีบางที่ที่สวยกว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีที่ทำน้ำอุ่นในราคา ค่ากางเต็นท์สองร้อยบาทต่อคนก็ถือว่า อืม ถือว่าคุ้มครับถือถือถือว่าก็ถือว่าจะจัดอยู่ในสิบในสิบได้นะครับ เนื่องจากด้วยราคาที่ต่ำลงมานะครับ เพราะบางที่ที่ผมเคยไปห้องน้ำอาจจะสวยแล้วก็หรูกว่านี้แต่ด้วยราคาต่อหัวต่อคนแล้วแพงกว่านี้มากครับ สำหรับห้องน้ำฝั่งห้องน้ำหญิงนะครับ ก็เป็นไงบ้างเจเจตามไปสำรวจห้องน้ำหญิงแล้ว ห้องน้ำหญิงก็ เป็นไงครับห้องน้ำหญิงดีไหม
ดีค่ะ ห้องน้ำแยกห้องน้ำห้องอาบน้ำ
อืมเจตางไปสำรวจมาแล้วเป็นฝักบัวเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น
เป็นฝักบัว ห้องน้ำเขาสะอาดมาก
แล้วก็ห้องน้ำสะอาดเนาะ
ใช่
แต่อาจจะไม่ไม่ได้แบบสวยเท่าไอ้ร้านที่เราไปที่มันราคาแพงแต่ว่าในห้องน้ำยังรู้เนาะแต่นั้นแต่นั้นแต่นั้นราคาต่างกันเนาะ
อืมแต่ก็สวย
ก็มี อาหารตามสั่งนะครับ เนาะมีอาหารตามสั่งถ้าเกิด
อืม มี Wi-Fi ด้วย
อ่ามีแล้วก็ ที่สำคัญนะครับถึงที่นี่สัญญาณมือถือบางค่ายจะไม่ไม่ได้มีนะครับแต่มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็มาใช้บริการได้เลยครับสัญญาณ Wi-Fi ก็ ดินที่นี่นะครับก็ด้านล่างจะเป็นหินนะครับ สมอตอกไม่ลงเลยทีเดียวนะครับก็เลือกจุดให้ดีนะครับณเวลานี้ก็เป็นบรรยากาศเวลาค่ำคืนนะครับ ก็จะมีแสงไฟนะครับ เต็ม รอบบริเวณนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นไฟสว่างมากนะครับก็ พอได้บรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะจากลากันด้วย ภาพนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็สวัสดีนะครับ แฟนๆช่อง YouTube SK ทำไปเรื่อยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จุดกางเต็นท์ ที่สระบุรีนะครับ ก็ เป็นอีกจุดกางเต็นท์หนึ่งที่หลายๆคนเคยมาแล้วหรือหลายๆคนอาจจะเตรียมที่จะมานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับก็อันนี้เป็น มุมมองในบางจุดนะครับของที่นี่เนาะก็ เห็นไหมครับก็จะเห็นว่า มีลานโซนที่ด้านหน้าติดริมน้ำตกก็คืออ่าเราจะเรียกเราจะไม่ได้เรียกว่าน้ำตกเราจะเป็นธารน้ำที่เขาทำเป็นแก่งเป็นแอ่งแอ่งไว้นะครับน้ำใสมากนะครับก็จะเป็นจุดนี้จุดหนึ่งก็ สวยงามครับสำหรับโซนนี้เนาะก็เขาเรียกว่าโซนติด ธารน้ำเนาะตรงนี้จะมี Wi-Fi ให้ใช้นะครับแต่สัญญาณมือถือบางค่ายไม่มีอ่าอันนี้เป็นหนึ่งโซนที่กางแล้วก็มาเล่นน้ำแช่น้ำฟังเสียงน้ำซึ่งน้ำจะไม่ได้เสียงดังแรงเหมือนอ่าน้ำตกแต่ก็เสียงดังพอให้เราได้ได้ยินเพลินๆนะครับ จุดนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไป ข้ามไปจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือใต้ต้นตะกูในโซนของ ใต้ต้นไม้ที่พี่ๆหลายๆคนอยากไปกางเต็นท์กันนะครับเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอยากมากางเต็นท์ที่นี่นะครับก็คือวิวใต้ต้นตะกูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของช่วงนี้นะครับก็ฝาก ระวังเรื่องฝนแล้วก็ลมนะครับกิ่งไม้ อาจจะหล่นใส่เต็นท์ได้นะครับ เนาะก็ฝากระวังเรื่องนี้ส่วน ลานที่นี่นะครับก็ห้องน้ำห้องน้ำดีนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นในราคา คนละสองร้อยบาทต่อคืนก็ถือว่า คุ้มนะครับแล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi นะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็ถ้าอยู่โซนติดริม น้ำนะครับก็ ดินจะเป็นดินลูกรัง เป็นหินเกล็ดอ่ะเป็นหินเกล็ดถมอยู่บน กองหินเนาะก็อาจจะปักสมอแล้วไปเจอหินก็จะปักยากนิดนึงแต่ก็ ลมไม่ค่อยแรงครับสำหรับที่นี่เนาะก็ เรื่องที่ควรระวังสำหรับที่นี่น่าจะมีหมานะครับก็จะมีหมาอยู่ สองสาม ตัวอาจจะมาหรือของกินได้นะครับก็เก็บให้เรียบร้อยเนาะสำหรับทริปนี้ ก็ บอกเลยว่าในราคาที่กางเต็นท์คนละสองร้อยบาทเนี่ยก็ถือว่า ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ให้สิบเต็มสิบครับทั้งห้องน้ำความสิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องอาหาร มี บริการนะครับก็ มีจุดให้สั่งอาหารมี น้ำแข็งให้บริการแล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้เนาะก็ ครับถือว่าครบจบในที่เดียวสำหรับ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็ ยังไงก็ฝากมา ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะครับ ครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ขอบคุณครับ